อย่างเงี้ย
ประมาณเกือบปีครับ
โอ้
ปีเลยเหรอ
ไม่ได้มีอีเวนต์อะไรที่นั่นครับเพราะว่าด้วยสุขภาพที่เราขาหักอะไรพวกนี้นะครับ
เป๊กล่าสุดงานหนัง ที่แบบ
โอเค
มารอบนี้เป็นไงบ้างคะแบบเหมือน comeback stage กันนะถ้าเป็น
Comeback stage ไหมครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆทุกคนนะครับที่ อุตส่าห์มากันในวันนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าMoon Dance นะครับของเราเนี่ยนะครับก็ มันใช้ดี ต้องครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนลองใช้เพราะว่าใช้ไปแล้วมันไม่เหนียวเหนอะหนะมันซึมไปเลยนะครับแล้วมันไม่ได้วอกเลยครับอยากจะให้ทุกคน
ไม่เหนอะหนะ
ลองใช้ดูนะครับ เราขายที่ แพลตฟอร์มที่เป็นช้อปปิ้งออนไลน์ทุกที่เหมือนกันนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลอง
ถามนิดนึงวันนี้นุชมาให้กำลังใจเยอะมาก
ใช่แฟนคลับ แบบเพียบแน่น
เราร้องเสียงดัง
ติดตามไหมครับ
เสียงดัง
โอเคครับ
ด้วยบูมด้วย
บูมด้วย
ครับผมก็ดีใจครับที่ทุกคนให้การต้อนรับนะครับ กับ Moon Dance กับผมอะไรครับ
อย่างในเรื่องของสุขภาพตอนนี้เรียกว่าเรากลับมาพร้อมรับงานเต็มที่แล้วไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้100%เลยนะครับ ใครที่ เป็นห่วงว่าตอนนี้จะเจ็บอะไรหรือเปล่า ตอนนี้เรียบร้อยได้เลยครับ
เรียกว่าทั้งตัวคือดีหมดแล้วใช่ไหมคะ
ดีหมดแล้วครับ ก็อยากจะให้ทุกคน ได้ ออกมาให้ทุกคนได้เจอกันแล้วเรียบร้อย
แสดงว่าหลังจากนี้ก็จะได้เห็นพี่เป๊กบนเวทีบนงานอีเวนต์มากขึ้น
ใช่ครับ
แล้ว on stage มินิคอนเสิร์ตนะคะคอนเสิร์ตงานโชว์อะไรเงี้ย
โอเคครับ ก็ จริงๆแล้วช่วงนี้ก็จะเป็นงานโชว์หลาย ๆ งานนะครับ ที่เป็นงานของลูกค้านะครับ แต่ว่าอยากให้ติดตามงานMeet and Greet ของผมนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนะครับ กับเป็นการ fansign นะครับ
แต่งานร้องเพลงยังกลับมารับได้เหมือนเดิมแล้วยัง
อะไรนะครับ
งานร้องเพลงกลับมารับได้เหมือนเดิมหรือยังเพราะก็ไม่ห่างหายการรับงานร้องเพลงมานานแล้วเหมือนกัน
จริง ๆ ผมรับรัวครับ
รับรัวตอนนี้กลับมารับรัวได้แล้ว
ใช่ครับ
มาถึงตอนนี้
ตอนนี้สามารถรับรัวได้เลยครับแกก็ใครที่คิดว่าอยากจะเจอกับผมก็สามารถ
เรียกว่าเป็นอีเวนต์ร้องเพลง festival ได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ
ค่ะ
พี่เป๊กขอย้อนไปถึงเรื่องวันเกิดที่ผ่านมาค่ะปีนี้ก็เหมือนเดิม
พลังนึก ตึกแตกเหมือนกัน
นี่อ่ะ
ครับก็ เป็นปีที่ ประมาณปีที่ 8 และ 9 8 นะครับ ที่ทุกคนทำให้แกรมมี่ครับระเบิดนะครับ แล้วก็มีขึ้นที่ Times Square อะไรเงี้ยครับ ผมก็รู้สึกว่ารู้สึกขอบพระคุณทุกๆคนมากๆนะครับ ที่ทำให้ผมขนาดนี้นะครับ แล้วก็ ดีใจจริง ๆ นะครับ ที่ทุกคนยังไม่ลืมผลิตโชคและยังนึกถึงผมครับ
ความเหนียวแน่นนี้เรารู้สึกไงบ้างคะแบบความเหนียวแน่นที่ทุกคนแบบว่ารักเป๊กตลอดอะไรอย่างเงี้ย
หลายพันชีวิต
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังมีใจ จิตใจมอบพลังที่ดีให้กับผม ก็อยากที่จะ ส่งต่อความรู้สึกดีๆ ให้กับทุกคนแล้วก็คนอื่นๆที่ได้รับมันมาด้วย
มันชื่นใจไหมพี่เป๊กมันเหมือนแบบต่อให้เราจะ เจ็บบาดเจ็บแล้วหายไปสุดท้ายมันก็ กระแสตอบรับยังดีตลอด
ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วออกเพลง ไม่พูดอะไรหน่อยหรอนะครับ มันมีหลายประโยคมากนะครับอยู่ๆก็หายไปอะไรเงี้ยครับ ผมก็ แต่ว่าจริงๆแล้วพอเวลาที่เราจะต้องได้เจอกันมันก็คือเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ เป็นเวลาที่ดีที่เราได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างก่อนหน้านี้แฟนๆเองเขาก็มีโปรเจกต์ซื้อเรือไปช่วยน้ำท่วม
น้ำท่วม
ไม่ว่าประเทศไทยเจอปัญหาภาวะอุทกภัยเลยแฟนคลับเจ๊แป๊กคือไม่เออ
น้องนุชน่ารักมากเลย
น้องน่ารัก
หนูช่วยสังคมตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆเราจริงๆผมทำอะไร ได้ไม่ทันแฟนๆเลยนะครับแฟนๆคืออยู่ๆก็คือตื่นมาก็มีเรือแล้วนะครับ มีอะไรที่ ได้ช่วยเหลือแฟนๆแล้วก็เอ้ยได้เหลือช่วยเหลือสังคม อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆมากนะครับ และยิ่งใส่ชื่อเราไปอะไรเงี้ยก็จริงๆก็เป็นเกียรติครับที่ว่า
เราภูมิใจในด้อมเราขนาดไหนคะเพราะว่าด้อมเราค่อนข้างเรื่องลือชมชื่นชม
พลัง
ในเรื่องของการทำกิจกรรมเพื่อสังคม
เรื่อง ช่วยเหลือสังคมอะไรเงี้ย
ครับผมก็จริงๆต้องภูมิใจนะครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ แฟนๆ เนี่ยฮะก็ ทำเพื่อสังคมกัน แล้วก็ยังมีการมอบ ชื่อให้ผมด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ เป็นเกียรติมากๆแล้วก็ดีใจครับ
คือทุกวิกฤตต้องมีชื่อนุช
ที่นุชอยู่
เข้าไปช่วยเปิดรับบริจาค
ช่วยเหลือตลอด
ความช่วยเหลือ
แล้ว ลงไปไวมากไวกว่า
ใช่ครับไว้กับเรา
ที่ใดเลย
เออได้กว่าได้
<laughs> ไม่ครับจริงๆแล้วผลิตก็คิดว่า ความอยากมอบความดีทุกอย่างให้กับแฟนๆที่เขามี ความเอื้อ
จิตอาสา
เออ
จิตอาสาเอื้
เออ
อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ
ค่ะ
มันเร็วเหลือเกินนะครับ ผมก็ดีใจที่ได้ผมได้รับ บทบาทจากอิทธิพลที่แฟนๆทำให้นะครับ มาเข้ามาอยู่ข้างในเราแล้วเราก็ได้ทำตอบคืนได้บ้าง
ผู้ประสบภัยทางภาคเหนือ
น้ำท่วม
พอได้ดูภาพข่าวอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกไง เป็นห่วง
ความเป็นเรื่องความเป็นห่วง
ก็ มันก็ต้องรู้สึกว่า มันคงจะยากนิดนึงกับการใช้ชีวิตใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่
เพราะว่า มันไม่ได้เหมือนเดิม เพราะว่ามันมีสิ่งที่เราใช้ชีวิตเป็นประจำไม่ได้
เออ
นะครับ ก็อยากจะส่งกำลังใจให้ไม่รู้จะทำยังไงให้มันดีขึ้นได้ เราไม่ใช่จะทำให้น้ำหายได้ แต่ว่าอะไรที่พอที่จะช่วยได้ เราก็พอที่จะช่วย
ก็คือ
ถามถึง เร็วๆนี้จะมี
อ่ะ
ของขวัญวันเกิด อ่ะปีนี้แบบรีวิวหน่อยอ่ะแบบว่าจำนวนอายุหรือว่า
อายุเหรอครับ
ไม่แบบว่าพวกพี่ก็เลยกันมาแล้วอะไรเงี้ยเออว่าไง
เป็น ปีใหม่ ไม่ใช่ปีใหม่ครับ
ปี วันเกิดปีเกิด
เป็นวันเกิดนะครับที่ ครบรอบ อายุเริ่มจะเลข4แล้วนะครับ ผมก็เลยลองใช้ชีวิตแบบเลข4วันนั้น พอวันเกิดปุ๊บ ใช้ชีวิตทั้งวันเลยครับเลขสี่เฮ้ยเป็นยังไงเป็นยังไง
อ่า อ่าแต่กลัวไหมหลายคนก็บอกพอผ่านพอถึงเลขสี่ปุ๊บมันจะไปเร็วมากทีเนี้ยตัวเลขจะเดินเร็วมาก
นะครับ กลัวครับ
<laughs> เครียดแล้วตอนนี้เครียดแล้ว
เครียดเลยครับว่า หมอที่ไหนดี
<laughs>
anti aging อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออก็ต้องมา
แต่ เป็น
อ่า
เหนียวแน่นเหนียวแน่น
แต่เป็นหลักสี่ที่ยังแซ่บอยู่เป๊ก
เออ
หมอผมขอบคุณมากๆนะครับผมไม่คิดว่าผมจะมาถึงจุดนี้ได้เหมือนกันนะครับก็
เออ
เราจะไม่ยอมให้มันไปตามวัยนะพี่เป๊กเนาะเราจะล็อกเอาไว้
ของขวัญวันเกิดให้ตัวเองมีไหมคะปีนี้
เออมีไหมมีบ้างไหม
ไม่มีหรอกครับเพราะสิ่งที่ผมได้มานะครับผมได้มาทั้งแบบ ทุกปีทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้คาดคิดว่า เราจะได้อะไรเป็นพิเศษ เราก็อยากได้อะไรครับเพราะว่าจริงๆเราก็มีที่แฟนๆให้มาเยอะมากแล้วแล้วก็ทุกๆคนที่ให้มาเยอะมากเราก็
อืม
ดีใจครับ
เดี๋ยวจะมีอัลบั้ม
มินิอัลบั้ม
มินิอัลบั้มเนาะ
จะปล่อยวันที่ 5 กันยายนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมก็หลังจากนานมาแล้วนะครับที่ไม่ได้มีอัลบั้มนะครับอยากที่จะออกอัลบั้มหนึ่งนะครับชื่ออัลบั้มว่า Night Bird นะครับ
อ่าฮะ
ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับอันนี้ก็มีหลายเพลงเดี๋ยวจะออกเป็น physical ด้วยนะครับแล้วก็เป็นอัลบั้มให้คนทุกคนได้เป็นเจ้าของกันด้วยไม่ใช่แบบโหลดอยู่ในอันนี้นะ
อ่า
ก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
อัลบั้มนี้มีกี่เพลงพี่เป๊ก
ประมาณ 6-7 ครับ
ก็คือเตรียมรอติดตามกันได้
เตรียมรอครับ 5 ตุลาคมครับผม
ถ้าใครคิดถึงคอนเสิร์ตพี่เป๊กนะคอนเสิร์ตใหญ่
อ่าฮะ ปีนี้จะมีไหมปีนี้ไม่ทันปีนี้ทันไหม
มีครับ แต่ปีนี้ไม่ทันครับ
ปีนี้ไม่ทันแต่ก็มีแน่
ปีนี้ไม่ทันอาจจะมีเนาะพี่เป๊กปีหน้า
เพราะ ปีหน้ามีสิทธิ์เลยครับเพราะว่าผมก็คุยกับผู้ใหญ่ไว้เลยนะครับว่า เป็นน่าจะเป็นปีหน้านะครับที่จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองแต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ก็เรียกว่ารอก่อนเตรียมรอกดบัตรได้
ก็
เก็บตัง
มาเก็บตังค์ก่อน
เก็บตังค์ก่อน
ตอนนี้เก็บตังค์ซื้อซันโชก่อน
อ่
โอเค
ซันโช Moon Dance ครับ
า อ่า
ที่ราชมังเลยไหมคะ
ไม่ถือไม่ขนาดนั้นเลยครับ
คอนเสิร์ตใหญ่
ราชมังนี้ก็คืออาจจะเยอะเกินไปนะครับก็เอาที่อบอุ่นอบอุ่นพอครับ
อ่า
5 วันเต็ม
เคยขึ้นแล้วครับเหนื่อยมากครับ ขึ้นกับพี่เบิร์ดนะครับ
เออ
ขนาดเป็น guest ก็ยัง
ยังเหนื่อยมาก
เหนื่อยเลยครับเพราะว่าพี่เบิร์ดแก สปีดดีมากแล้วแกแข็งแรงมาก โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวรอฟังนะครับว่าอัลบั้มผมจะ ออกเมื่อไหร่และมีเพลงอะไรบ้างรบกวนเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
อ่า แต่มี musical ด้วยใช่ไหมอัลบั้มนี้
Musical
เออเห็นที่แม่บอกจะมีเพลงแบบ musical ด้วย
เหรอครับ เมื่อไหร่ฮะ
มีแบบ มีไหม แนวเพลงจะเป็นยังไงอัลบั้มนี้อ่ะพี่แม็ก spoil ได้ไหม spoil ได้ไหมแนวเอาเจ็ดเพลง
ได้ครับก็คือเมื่อกี้ที่พี่ผมร้องไปนะครับ
นั่นคือหนึ่งเพลง
ใช่ครับแล้วก็ถ้าเป็นโอเปร่าจะจัด
อ่า
musical คงไม่มีนะครับ มาฟังนอกรอบมาฟังที่เป๊กผลิต
อ่า อ่า
ที่ IG เป๊กผลิต หรือว่า Facebook หรือว่า
อ่า
TikTok ครับ
อ่ะโอเคฝากแฟนๆ
พี่เป๊ก
ฝากถึงแฟนๆก็ได้ค่ะวันนี้แบบถามไปว่าคิดถึงแฟนๆไหมคะแบบว่า8
นะฮะ
เดือนไม่ได้เจอ7-8 เดือนไม่ได้เจอฝากบอกหน่อยค่ะ
ได้ครับ
ขออนุญาตถามนะคะอัปเดตต้นสังกัดที่ฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดบูลลี่เราหน่อยค่ะว่าตอนนี้เป็นยังไง
อ๋อแล้ว
อืม
ต้นฉบับเกมคีย์บอร์ด
ต้นสังกัดอะค่ะที่ฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดที่คอมเมนต์บูลลี่เราอะค่ะ
พี่เป๊กจะตอบได้ไหม
ตอนนี้อัปเดตคดีหน่อยค่ะไปถึงไหนแล้ว
ก็
ต้องแล้วแต่
จริงๆแล้วเราผมนี่เป็นคนที่ชิวๆนะครับ ก็เรื่องราวอะไรแบบนี้อยากจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ
ทางผู้ใหญ่เนาะ
ผู้ใหญ่แล้วกันนะครับ
แต่เป๊กเป๊กเองก็ไม่ได้ไปตามอะไรมาก็ปล่อยไปตามหน้าที่
ส่วน แต่สรุป จริงๆผมเนี่ยผมใช้วิธีเฉยๆ เพราะว่า
อ่า
พี่แจ๊คครับผมหายไปเลย เพราะว่า without saying anything แบบ เพราะผมรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วถ้าเราไม่ได้ อ่านสิ่งที่มันเป็น toxic ให้เราเนี่ยนะครับ
อ่า
น่าจะดีเหมือนกันในช่วง
เออ
moment ที่เราจะต้องทำอะไรทำอัลบั้มอะไรครับ
อ่า
ผมจึงคิดว่าการที่เราอยู่เฉยๆ แล้วก็ไม่ไปอ่านคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยครับ อาจจะดู อาจจะ
ดีกว่า
ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผมตื่นมาเดี๋ยววันนี้ผมต้องเข้าอ่านเดี๋ยวไปพบใครอะไรครับผมก็แบบ โดนด่าอีกแล้ว
เออ
ก็คือเรียกว่ามาโฟกัสกับพลังบวกดีกว่า
เออ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เลยทุก account ก็เลยยังไม่ได้ค่อยได้เล่น แต่ว่าตอนนี้คิดว่าจิตใจมันโอเคแล้ว
อ่า อ่า
ค่ะ
come back come back ครับ
ฝากหน่อยค่ะถึงแฟนๆ8 เดือนไม่ได้เจอคิดถึงขนาดไหนบอกเลยค่ะ
คิดถึงมากมากนะครับ ก็คืออยากจะขอบพระคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนนะครับ ที่ยังให้เกียรติให้โอกาสผมนะครับ ได้แบบติดตามมาเจอมาพูดคุยกันนะครับ ยังไงขอฝากผลิตภัณฑ์Moon Dance Hya Serum Hya Sun Sure Serum
อ่า
นะครับ ก็ดีใจนะครับที่พี่ๆทุกคนมาเยอะขนาดนี้แล้วก็
เดี๋ยวพอกลับไปเดี๋ยว
สำหรับผมก็ดีใจนะฮะที่ยังมีแฟนๆเยอะกันขนาดนี้นะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดวันไหนก็เดี๋ยวเจอกันใน โซเชียลแล้วก็ได้เจอกันอีกใน อีเวนต์ต่อไป
โอเคขอบคุณครับพี่แป๊กขอบคุณครับเอาค่ะ
ขอบคุณครับ